สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 5 สิงหาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 2 กับ 5 0 1 0 2 0 3 0 5 3 0 3 2 3 5 3 6 0 3 3 2 0 3 2 2 5 0 0 5 3 จับคู่ก็ 0 3 3 0 2 2 0 0 2 3 5 5 3 5 0 0 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 2 3 5 3 6 3 8 8 0 8 2 8 3 8 5 8 6 3 6 8 3 6 5 3 5 8 6 8 5 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 เนาะ ก็ขอเพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 3 กับ 5 มาเหมือนกันต่างกัน 0 กับ 2 6 กับ 8 ก็ 0 2 6 0 2 8 2 6 8 6 8 0 เนาะ 3 5 1 3 5 7 3 5 9 โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ